ปลูกหอมหนึ่งต้นได้กี่ต้นคะอันนี้ก็คือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้ด้วยไหม
อันเล็กมากก็ไม่ต้องนับ
หกอะเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าทำไมสิบเก้า
โอ้โห ทุกคนคือแบบ
ไม่ใช่ทำไมได้สิบเอ็ดไม่นับผิดเหรอ
นี่นะคะ หอมที่ปลูกจากหนึ่งต้นนะคะ แตกมา ได้สิบเก้าต้น แล้วเราก็สามารถแยกเป็นหนึ่งต้นเพื่อปลูกใหม่ได้อีกตั้งสิบเก้าหลุมนะคะ ทุกคนนี่แหละคือข้อดีของหอมเลยนะคะ เขาจะแตกกอไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เขาจะ ไม่ได้เป็นหัวไม่ได้ลงหัวนะคะ เราก็เอาต้นพันธุ์นี่แหละไปปลูกต่อได้เลยนะคะ อีกอย่างคือแต่ละต้นก็จะไม่ได้แตกเท่ากันเนาะมันอยู่ที่ลักษณะของหัวที่เราปลูกด้วย แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดินแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนปลูกด้วยนะคะ
ถ้าไม่ปลูกไม่จะไปขุดดินที่ป่า
ว่าใครจะปลูกได้สวยแค่ไหน <laughs> ถ้าไม่ปลูกไม่จะไปขุดดินที่ไหน
ที่ป่า
<laughs> นี่นะคะทุกคน
ดินมันดำดี
ที่ป่าสวยเลยเพราะว่า
นั่นแหละ ไม่จะไปขุด
นี่คือการทำงานจริงนะคะ และนี่คือการนอนจริงนะคะ <laughs> และนี่คือการนอนจริงนะคะทุกคน